อนุทินจี้ปปงลุยสแกมเมอร์หวั่นนานาชาติแซงชั่น อนุดิษฐ์ซัดโรมใส่ร้ายธรรมนัส ปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและสแกมเมอร์ทำให้ประเทศไทยต้องเผชิญกับความกดดันและความสนใจจากนานาชาติ เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ปปง ที่เป็นหน่วยงานขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีจัดการประชุมเพื่อตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายให้กับสำนักงานปปงซึ่งเป็นงานที่สำคัญมากในสมัยนี้ นายอนุทิน ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการประชุมและได้เผยว่าประเทศไทยต้องเผชิญกับปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและสแกมเมอร์ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้และมีผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างมาก นายอนุทินกล่าวว่าภารกิจงานของปปงได้รับการสนใจและเป็นที่สนใจของประชาชนและสังคมมากเป็นพิเศษเพราะช่วงนี้ไม่มีอะไรดังไปกว่าสแกมเมอร์เรื่องอาชญากรรมทางการเงินทุกอย่างต้องฟอกเงินแต่เงินที่ไม่สะอาดหรือเงินที่ไม่ใช่เทาก็จะเป็นเงินดำแม้แต่การฟอกเงินก็ยังเป็นดำอยู่ดี เขายังเผยว่าผมในฐานะที่กำกับดูแลสำนักงานปปงต้องยอมรับว่ากดดันมาก มีความกดดันจากประชาชนและสังคมตลอดจนประชาคมนานาชาติที่ต้องการให้มีการดำเนินการเฉียบขาดและเต็มที่ในการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจถ้าไม่ทำได้ก็จะถูกตราหน้าว่าไม่มีผลงานแต่สิ่งที่จะตามมาหลังจากนั้นคือการแซงชั่นมาตรการลงโทษและถูกกีดกันจากนานาชาติซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นายอนุทินเผยต่อว่าเราเป็นข้าราชการมีเงินเดือนและมีการเกษียณอายุมีกินมีใช้ได้กินอาหารได้3 มื้อ แต่เราต้องนึกถึงผู้ที่ทำมาหากินและสร้างรายได้ด้วยว่าเขาจะทำอย่างไร ถ้าเราไม่สามารถปราบปรามอาชญากรรมได้ก็จะทำให้เกิดความไม่มั่นใจในตำรวจและสำนักงานปปงซึ่งจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนานาชาติต่อไทย ในการประชุมยังมีการสอบถามเกี่ยวกับการดำเนินการของปป.ที่ได้รับความสนใจมากจากประชาชนและสังคมซึ่งนายอนุทินกล่าวว่าได้พูดเรื่องนี้ในที่ประชุมเพราะไม่ใช่เฉพาะเรื่องภายในประเทศ แต่ก็ต้องสร้างความมั่นใจให้นานาชาติว่าเราจะปราบปรามผู้กระทำผิดโดยใช้ไทยเป็นฐานการฟอกเงินจะไม่มีเงินดำหรือเงินเทาเข้ามาอยู่ในระบบการเงินของประเทศไทย แต่ทั้งนี้ก็มีการขัดแย้งและการซัดโรมระหว่างฝ่ายกลางและฝ่ายข้างตรงกันของการเมืองที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการของปปงและการฟอกเงิน นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ นาคประธานยุทธศาสตร์พรรคกล้าธรรมกธนาคารได้เผยว่าจากการดำเนินการของคณะทำงานวอรูมพรรคกล้าธรรมเห็นว่านายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนที่ได้อภิปรายและให้สัมภาษณ์เชื่อมโยงชื่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับขบวนการสแกมเมอร์ทุนสีเทาข้ามชาติ นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์กล่าวว่าข้อกล่าวหาที่นายรังสิมันต์นำมาอภิปรายไม่มีหลักฐานและบิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างร้ายแรงถือเป็นความพยายามจงใจโยงชื่อบุคคลและพรรคการเมืองเพื่อหวังผลทางการเมืองมากกว่าจะเป็นการตรวจสอบโดยสุจริต และยังมีการฟ้องร้องกลับไปที่นายรังสิมันต์เรียกค่าเสียหาย100 ล้านบาทซึ่งศาลรับฟ้องไว้ทั้งคดีอาญาและแพ่งนี่คือหลักฐานว่าเอาจริงในการปกป้องชื่อเสียงของตัวเอง แต่ทั้งนี้ก็มีการต่อต้านและความคิดเห็นแตกต่างระหว่างฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการของปปงและการฟอกเงินซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญและต้องการการตัดสินใจและการดำเนินการที่เฉียบขาดจากทั้งฝ่ายกลางและฝ่ายข้างตรงกัน คุณคิดยังไงกับการดำเนินการของปปง.และการฟอกเงินในประเทศไทย คิดว่าจะมีผลต่อประเทศไทยอย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของฝ่ายต่างๆ โปรดแสดงความคิดเห็นของคุณในการเมืองในบทความนี้ด้วยนะครับคะ